Whoop Garmin Apple Watch เลือกอะไรดี โอ้โหได้ไหนใช้มาหมดแล้วแล้ว ได้ข้อสรุปว่าคุณต้องฟังคลิปนี้ก่อน <laughs> มันอยู่ที่ว่าคุณมีเป้าหมายอะไร ถ้าเรามือใหม่ออกกำลังกายอ่ะเราไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังขนาดนั้นเราเพิ่งมาวิ่งอะครูวิ่งบ้างเดินบ้าง แล้วก็เพิ่งทำถ้าอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะนี่หน่อยแนะนำ Apple Watch ถ้าคุณใช้พวก iPhone เพราะมันค่อนข้างหลากหลายกว่า คุณสามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชันได้ด้วยวัด heart rate ก็ค่อนข้างแม่นวัดนอนได้ด้วย แล้วก็ทำอย่างอื่นได้ เน้นภาพรวมอะมีจอมันก็จะดีตรงที่คุณสามารถดูได้ว่าหัวใจคุณอยู่โซนไหน วิ่งไปกี่โลแล้ว อันเนี้ยนี่หน่อยว่าสำหรับคนเริ่มต้น กับอันที่สอง Whoop มาแรงมากเลยครู Whoop ดีไหมนี่หน่อยบอกเลยนะว่า Whoop อันนี้หน่อยใช้มาเกือบ สอง ปีแล้ว อันนี้คือ Whoop ห้าแล้วใช้มาตั้งแต่ Whoop สี่ Whoop เนี่ยดีมากๆ ตรงที่มันไม่มีจอ และมันเบาแล้วมันดีโคตรๆกับอะไรรู้ป่ะการนอน เพราะถ้าคุณนึกภาพดีแต่ก่อนนิดหน่อยใช้ Ultra หรือ Garmin อย่างเงี้ยคุณใส่แบบนี้นอน โอ้โห พอเราได้มาใส่ไออันที่มันเบาสบาย มันรู้สึกถึงความต่างเลย แล้วข้อดีก็คือ Whoop เนี่ยมันวัดการนอนได้แม่นกว่ามาก ข้อดีคือมันไม่แจ้งเตือน มันดีตรงเนี้ยตรงที่เราไม่ต้องเป็นบ้าดูข้อมืออีกมันแบบใส่ไปเลยในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วยังไม่พอนี่หน่อยจะมี bra sport bra ที่คุณสามารถจะเอาแค่ Whoop เนี่ยถอดมันออกมา แล้วใส่เข้าไปใน sport bra แล้วคุณไม่ต้องใส่กับ Garmin ล่ะครูอันนี้นะเพิ่งได้มาล่าสุดของนี่หน่อยคือ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ โอ้โห ดีดีเกินไป <laughs> คือมันเหมาะกับคนที่ต้องการออกกำลังกายจริงจังนิดหน่อยแค่กด track พอเล่นเสร็จปุ๊บมันคำนวณมาให้นิดหน่อยเองหมดเลยว่าวันนี้นิดหน่อยเล่นส่วนบน วันนี้นิดหน่อยเล่นหลัง วันนี้นิดหน่อยเล่นขาแล้วเล่นท่าอะไรบ้างคือ มันมีการคำนวณมาคร่าวๆอ่ะท่าก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ แต่ก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนิดหน่อยให้ตรง แต่ข้อเสียก็มีตรงที่ interface ของมันอะเล่นยากมาก มันไม่เหมือนเราใช้ Apple Watch หรือเราใช้ Whoop ที่ interface มันใช้งานง่าย ถ้าให้นิดหน่อยเลือกอันเดียวนิดหน่อยเลือก Whoop เพราะอะไรนิดหน่อยเป็นคนบ้าเรื่องการนอน สมมุติว่าใน Garmin หรือใน Apple Watch สมมตินิดหน่อยตั้งว่านิดหน่อยนอนเที่ยงคืนตื่นแปดโมงมันก็จะจับตรงนั้นถ้าวันไหนนิดหน่อยตื่นช้ากว่าแปดโมงสมมติตื่นสิบโมงนาฬิกามันจะเปิด auto แล้วแล้วก็มันจะตั้งเลยว่าเราตื่นแล้วทั้งที่เราอาจจะยังไม่ตื่นแต่ Whoop ไม่ใช่ Whoop ไม่ต้องตั้งอะไรเลย ถึงแม้คุณจะตั้งไว้คร่าวๆว่าคุณจะตื่นตอนไหน แต่ถ้าคุณตื่นสายกว่ามันก็จะ detect ตอนสายกว่า มันกลายเป็นว่าค่าการนอนอ่ะมันเป็นค่าการนอนจริงๆ เพราะฉะนั้น Whoop เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ต้องการ harmony ในชีวิต track นั่งสมาธิได้ track ice bath ได้ track ซาวน่าได้ แล้วก็ track การนอนแม่น กลายเป็นว่าอันนี้ใส่ตอนนอน อันนี้ใช้ตอนวิ่ง อันนี้ใช้เวลาที่แบบว่าเราอยากจะมี activity เยอะๆ ต้องคอยดูข้อมือคอยดูแชทชีวิต แต่ถ้าใครที่อยากวิ่ง วันนี้เรื่องวิ่งเรื่อง weight คุณไป Garmin เลย แต่ถ้ารวมๆครู Apple Watch อะง่ายๆ ไม่แพงมาก เพราะ Whoop มันเสียรายเดือนมันแพง แล้วก็แต่ถ้าอยากได้แบบ harmony ในชีวิต นี่ก็คือแบบนอนดี balance อะ balance ก็ไป Whoop สรุปซื้อหมดทุกอัน <laughs> จริงๆนี่หน่อยมีอยากพูดอีกหลายเรื่องมากให้คนคอมเมนต์มาแล้วกัน